ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็น ทางน้ำนะครับที่ไหลลงไปยัง หนองนะครับ ไปยังหนองครับ ตรงนี้อีกก็อีกคงจะเป็นอีกหมายหนึ่งนะครับสำหรับการปักเบ็ดน่าจะ น่าจะมีรุ่นนะครับ ครับประมาณนี้นะครับแต่น้ำบอกพอหลายนะครับ ซึ่งในน้านี่กำลังได้ว่านเข้านะครับ กำลังว่านเข้าลงนะครับ ว่านเข้าลงเล็บไปแล้วนะครับ ครับสำหรับตอนเย็นนะครับ ประมาณประมาณนี้ครับน้ำนะครับ น้ำก็มีอยู่ สามสี่ให้นี่นะครับ สามสี่ให้น้อยๆนี่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะมาลองปักเบ็ดดูนะครับว่า สำหรับหมายนี่นะครับ จะมีจะมีตัวให้เห็นหรือบ่มีนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ รุ่นไปด้วยกันนะครับสำหรับตอนเย็นนะครับสำหรับหมายธรรมชาติหมายนี้นะครับ ที่จะมาปักเบ็ดในค่ำคืนนี้นะครับ นะครับรู้สึกว่าจะมีป่านะครับ ป่ามีหลายนะครับ รู้สึกว่ามีป่าอยู่ตอนเย็นนะครับ เจอกันนะครับ รุ่นไปด้วยกันนะครับสำหรับตอนเย็นวันนี้นะครับจะเป็นการปักเบ็ดนะครับ เป็นเหยื่อ แมลงเม่านะครับ หรือว่ากับเหยื่อไส้เดือนนะครับ จะพยายามหาเหยื่อไส้เดือนให้ได้นะครับ ครับหลังจากเมื่อตอน เย็นๆนะครับ ก็ได้มาปักเบ็ดครับซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือบ่มีน้ำนะครับ แต่มันจะมีอยู่ประมาณสามไร่นะครับ ที่ผมมาใส่นะครับ มีสามไร่ตอนเย็นๆนะครับบ่ได้เอากล้องมานะครับ ก็ได้อยู่ทั้งหมดสามแต้มนะครับ เป็นปลากดนะครับ ที่นี่ก็จะมาลองมา ยามดูนะครับ ลองมายามมาตอน ช่วงนี้ครับจะได้กี่แต้มนะครับ ตอนนี้ประมาณสัก หนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มออกมา ครับสำหรับน้ำกับผมนี้นะครับสภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นดินนะครับน้ำมีน้อยๆนะครับ รุ่นๆ สำหรับหลังนี้นะครับ เหยื่อมดนะครับ เหยื่อ ครับสำหรับเหยื่อก็คือไส้เดือนนี่นะครับ <coughs> โอ้หลังหน้านี่ติดนะครับ นะครับหลังหน้าติดนะครับ โอ้มันมานะครับ ปรากฏครับปรากฏ ครับปรากฏใหญ่นะครับ มันมันมันนะครับ ส่วนมากจะเป็นไส้เดือนมดนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับกำลังได้อยู่ หนึ่งแต้มนะครับ แต่ไส้เดือนครับเริ่มมดนะครับ นี่ก็มดนะครับไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนมด ครับนี่ครับที่ว่า ที่ว่าน้ำน้อยๆนะครับ ที่ว่าสองเรือ ที่ ตอนเที่ยงๆครับที่ ถ่ายให้ดูนะครับว่า อู้ ครับหลังนี้ติดนะครับ อันนี้ถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ โอ้มัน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  มันนะครับมันมันนะครับ กดนะครับ มัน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  ครับ มันมันนะครับ ปรากฏนะครับ เหยื่อมดนะครับ อย่างนี้ถูกนะครับ อย่างนี้ถูกอีกแล้วนะครับ โอ้มันมันนะครับมันมันมัน ครับ ปรากฏนะครับ ส่วนมากจะเป็นปรากฏนะครับ สำหรับเมื่อกี้นะครับได้ยินเสียงนะครับ เสียงมันก็จะถูกข้างหลังนี่ครับ ครับมันก็จะถูกนะครับ ไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะเป็นปลาอย่างนะครับ เสียงถูกเสียงดังแรงมากเลยนะครับ สำหรับตอนนี้ครับเหยื่อมดนะครับ เหยื่อที่จะเติมก็มดนะครับ ครับสงสัยถ้าจะได้เข้าไปในบ้านหนึ่งรอบนะครับ สงสัยถ้าจะได้เข้าไป เอาเหยื่อแมลงเม่ามาใส่อีกรอบนะครับ เนื่องจากว่าเหยื่อไส้เดือนนะครับมดนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นนะครับว่า เสียงที่ดังเมื่อกี้นะครับจะเป็นปลาหยังนะครับ ดังแรงมากนะครับแถวๆนี้นะครับ เป็นหลังไหนพวกนะครับนี่ หลังไหนเอ่ย หลังนี้หรือเปล่า หลังนี้ หลังนี้ครับตึงๆนะครับ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกนะครับ ใส่งามๆครับ ครับใส่งามๆครับสำหรับรอบนี้นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับปลาดุกนะครับปลาดุกหนึ่งแต้มนะครับตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ปลากดถึงสี่แต้มนะครับเป็นทั้งหมดอยู่ ห้าแต้มนะครับก็รวมที่บ้านอีกก็ประมาณสามแต้มนะครับ ห้าเป็นแปดแต้มนะครับสำหรับไม้นี่นะครับ หลังจากที่ เหยื่อไส้เดือนครับหมดนะครับตัวนี้ผม เปลี่ยนมาใจเป็นเหยื่อแมลงเม่านะครับ เหยื่อแมลงเม่าเสียบนะครับ ก็เสียบประมาณนี้นะครับเสียบเยอะๆเลยนะครับ ครับ เขาจะลอยๆนะครับก็ บี ปีของเขานะครับ แล้วก็กดเบ็ดลงน้อยนะครับ เพื่อให้เขาได้จมน้ำนะครับนะครับเขาจมนะครับให้เขาจมน้ำแบบนี้นะครับ นะครับเช่ารุ่นด้วยกันนะครับว่า เหยื่อแมลงเม่านะครับจะมีแต้มให้เห็นก็ครับสำหรับหมายนี้นะครับ ครับสำหรับ คืนนี้ก็คงประมาณนี้นะครับมาปรุงตอนเจ้าหรือว่าเมื่อ ตอนตอนเจ้ามารุ่นด้วยกันอีกรอบนะครับว่าจะได้ทำกี่แต้มนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ครับหลังจากเมื่อวานนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ได้มาปักเบ็ดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ คืนมายามนะครับ ก็ได้อยู่ เก้าแต้มนะครับ แปดเก้าแต้มนะครับส่วนมากจะเป็นปลากดนะครับ ได้ปลาดุกมาหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เช้าตอนนี้นะครับก็จะมาลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะได้ทำกี่แต้มนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ขนาดน้ำนะครับน้ำประมาณนี้นะครับนึกว่าจะบ่มีปลานะครับ แต่ยังมีปลาหลงเหลืออยู่นะครับ เหมือนจะขยึกขยึกอยู่ตรงนั้นโอ้หลังนี้ครับหลังนี้ถูกนะครับ นี่หลังนี้นะครับ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก ประมาณนะครับประมาณต้นเจ้านะครับ มัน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  หลังนี้ครับปลาถูกนะครับ หลังนี้ไม่ถูกนะครับ เหยื่อมดนะครับ เหยื่อมด หลังนี้กะ หลังนี้ก็คงจะปถูกนะครับ หลังนี้ก็ไม่ถูก ไม่ถูกกัน นี่ไม่เอ่ยหลังนี้ อ่าคือสีบิดบิดอุ้มมีมีครับนี่ โอ้ปรากฏนะครับ ปรากฏปรากฏนะครับ มันมานะครับ มันมา ดูนะครับ สภาพน้ำนะครับ น้ำประมาณนี้ครับตอนแรกก็นี่ว่าจะบ่มีปลานะครับ ติดตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาบนนี้นะครับ ปลาดุกใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ นะครับน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ปลาถูกนะครับ ประมาณนี้ครับนะสลับน้ำนะครับ หลังหน้านี่ครับพอน้ำนะครับ น้ำตื้นขนาดนะครับ ตื้นมากโอ้ปลาดุกปลาดุก ครับเห็นตัวเลยครับนอนเลยครับ ครับเดี๋ยวจะหาวิธีขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นมุมไหนนะครับ ที่จะเอาขึ้นได้นะครับ เป็นปลาดุกนะครับ โอ้นอนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ดูด้วยครับสภาพน้ำนะครับ น้ำประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ หลังนี้ก็ น่าจะมีครับมีตัวครับ งูนะครับ งูเป็นไป ปลากดนะครับปลากดปลากด ครับสำหรับหมายนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ กู้เบ็ดนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูผลงานนะครับว่าวันนี้ครับได้ดีจะได้นักขนาดไหนนะครับ ครับน้ำนะครับน้ำไปเฉพาะหลายนะครับน้ำบนนักนะครับน้ำน้อยๆนะครับ ครับน้ำน้อยๆนะครับได้ปลาดุกอยู่สามแต้มนะครับ ที่เหลือเป็นปลากดอยู่หกแต้มนะครับ เจ้านี่ได้อยู่ประมาณเก้าแต้มนะครับ เมื่อคืนได้อยู่ทั้งหมดกับเก้าเหมือนกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนะครับวรห้วยป่าไร่นะครับ ขอบคุณครับ